สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้หรือยังนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่สุดแสนจะน่ารักและโรแมนติกของ LISA กับคุณเฟเดริกอาโน ซี อี โอ ผู้คุมบังเหียนนาฬิกาทุกแบรนด์ในเครือ LVMH ที่เรียกได้ว่าข่าวลือการออกเดทของทั้งคู่มีมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และแน่นอนนะคะว่ากลับกลายเป็นว่ากลายเป็น Talk of the Town แบบข้ามปีสำหรับข่าวลือการออกเดทของทั้งคู่ เนื่องจากมีชาวเน็ตมากมายที่เชื่อและไม่เชื่อกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จนกลายเป็นการถกเถียงกันมาอย่างยาวนานในสื่อโซเชียลมีเดีย และแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่มีภาพของ LISA และคุณเฟเดริกออกมาในสื่อโซเชียลมีเดียให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็น มักมีการถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอ ชาวเน็ตบางกลุ่มเชื่อว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพจริง และเคารพการตัดสินใจของ LISA กับเรื่องราวความรักของเธอ และพร้อมจะ support และสนับสนุนเธอทุกกรณี ในขณะที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชาวเน็ตอีกกลุ่ม พยายามสะกดจิตหมู่ว่าทุกภาพเป็นภาพตัดต่อ และไม่เคยยอมรับว่า LISA และคุณเฟเดริกมีการออกเดทกันจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นยังไปถล่ม ไอ จี ของคุณพี่เขาซะเละ แต่แต่แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะชัดเจนขึ้นอีกระดับ เมื่อมีภาพ LISA และคุณเฟเดริกเดินชมสวนสไตล์ฝรั่งเศสอย่างมีความสุข ซึ่งทั้งคู่อยู่ในระหว่างการออกเดทเที่ยวพิพิธภัณฑ์ลองแดงที่ปารีส ถึงแม้ว่าภาพดังกล่าวจะชัดเจนขนาดไหน แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางกลุ่มพยายามหาข้อโต้แย้งบอกว่าเป็นภาพตัดต่ออยู่ดี ยังพยายามสะกดจิตกันเองว่าทั้งคู่ไม่ได้พบเจอกัน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะทำให้เหล่าบรรดา shipper หรือแอนตี้นั่งไม่ติด เมื่อสื่อเกาหลีเบอร์ใหญ่อย่าง Dispatch ได้ลงภาพของ LISA และคุณเฟเดริกอาโน พร้อมยืนยันการออกเดทของทั้งคู่ โดยมีแคปชั่นว่า LISA ดู enjoy ในการออกเดทที่พิพิธภัณฑ์ กับลูกชายของเจ้าของอาณาจักร LVMH ซึ่งแน่นอนว่า Dispatch มาลงเองแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้เหล่าบรรดา shipper และแอนตี้ระส่ำไปตามๆกัน และล่าสุดนะคะเพื่อนๆ LISA ได้มาอัปเดตภาพของเธอใน ไอ จี ที่งานนี้ต้องบอกเลยว่ามีภาพของเธอในพิพิธภัณฑ์ลองแดงในปารีสด้วย ยิ่งทำให้ชาวเน็ตมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าภาพดังกล่าวไม่ได้ถูกตัดต่อแต่อย่างใด เพราะเธอมาลง ไอ จี ยืนยันความถูกต้องเองแบบนี้ ว่าเธอไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์จริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ที่สาวสวยในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะออกเดท โดยเฉพาะที่ผ่านมาแฟนๆไม่เคยเห็น LISA ออกเดทกับหนุ่มคนไหนเลย จนเธออายุ ยี่สิบหก ปีเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้รับรู้ข่าวคราวการออกเดทของเธอกับคุณเฟเดริก หลังจากนั้นนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรามักจะได้เห็นคุณเฟเดริก support ลิซ่าเสมอ และไม่ใช่เพียงแค่คุณเฟเดริกเท่านั้น แต่ครอบครัวของเขาเองก็พร้อมจะสนับสนุนลิซ่าเสมอ เมื่อเรามักจะได้เห็นสมาชิกในครอบครัวอาโนร่วมให้กำลังใจลิซ่าในงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมชม Crazy Horse หรือการเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตการกุศลที่ฝรั่งเศส ที่เรียกได้ว่าลิซ่าได้รับกำลังใจจากทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเธอเอง และครอบครัวอาโนอย่างเต็มที่ ซึ่งแอดมองว่าคุณเฟเดริกเองให้เกียรติลิซ่ามากๆนะคะเพื่อนๆ เพราะไม่ใช่แค่ support เธอในทุกเรื่อง แต่เขายังแนะนำลิซ่าให้รู้จักครอบครัวของเขาด้วย ยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้คุณเบอร์นาร์ดอาโนเอง ก็เคยมาที่ประเทศไทย ในช่วงเวลาที่ลิซ่ามาทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกที่ไทย และคุณเฟเดริกเองก็ตอกย้ำความจริงใจ ด้วยการเดินทางมาประเทศไทย ที่ถึงแม้จะบอกว่ามาเปิดช็อป TAG Heuer ที่สยามพารากอน แต่แต่แต่กลับมีคนเห็นว่าคุณเฟเดริกและลิซ่าดินเนอร์หรูบนเรือยอชต์กลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยที่บนเรือมีคุณพ่อคุณแม่และคนสนิทของลิซ่าร่วมดินเนอร์ด้วย ก็เรียกได้ว่าพี่แกเข้าตามตรอกออกตามประตู และให้เกียรติลิซ่ามากๆ และในแต่ละครั้งที่ลิซ่าและคุณเฟเดริกท่องเที่ยวพักผ่อนด้วยกัน พวกเขาทั้งคู่ไม่เคยปกปิดใดๆ ทั้งคู่ใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปมากๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการดินเนอร์ที่ร้านอาหาร ซึ่งจริงๆแล้วถ้าทั้งคู่กลัวว่าคนอื่นจะเห็น คงไม่ไปในที่สาธารณะ แล้วอย่างลิซ่าและคุณเฟเดริก แอดเชื่อว่าถ้าอยากรับประทานอาหารอะไร สามารถเรียกเชฟจากร้านดังหรือโรงแรมดังๆ มาทำให้รับประทานได้อยู่แล้ว แต่พวกเขาก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป ด้วยการไปไหนมาไหนอย่างอิสระ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ทั้งคู่ไม่ได้ปกปิดเรื่องการคบหาดูใจกัน แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งแถลงการใด ๆ ให้คนอื่นรับรู้ ซึ่งการเดทของทั้งคู่จะเป็นปกติมาก ในแวดวงบันเทิงฝั่งอินเตอร์ ซึ่งศิลปินคนดังระดับโลกมากมายออกเดทแบบนี้ และไม่จำเป็นต้องหลบหลบซ่อนๆ ด้วยการใส่หมวกหรือใส่แว่นตาดำ คือความรักมันไม่ใช่สิ่งที่ผิด มันคือสิ่งที่สวยงาม ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องหลบหลบซ่อนๆจ้า แต่ด้วยวัฒนธรรมของ เคป๊อป ด้วยสังคมบันเทิงของประเทศเกาหลีใต้ ทำให้การออกเดทของศิลปินคนดัง กลับกลายเป็นสิ่งที่ผิดปกติ ทำยังกับว่าการออกเดทกลายเป็นอาชญากรรมข้ามชาติยังไงอย่างนั้น ซึ่งมีชาวเน็ตบางกลุ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการออกเดทในที่สาธารณะของทั้งคู่เป็นเรื่องที่น่าอาย คือแอดอ่านแล้วยังรู้สึกหงุดหงิดมากนะทุกคน คือน่าอายตรงไหนก่อน ลิซ่าคือศิลปินคนดังระดับโลกที่มีชื่อเสียง และทรัพย์สมบัติมากมาย กับคุณเฟเดริกอาโน ผู้อำนวยการนาฬิกาในเครือ LVMH ลูกชายของคุณเบอร์นาร์ดอาร์โน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของธุรกิจแฟชั่นสุด luxury ของโลกสำหรับแอด แอดคิดว่าทั้งคู่เหมาะสมกันมากๆ หรืออาจจะเป็นเพราะความเหมาะสมกันเกินไป ทำให้มีน้องแอนออกมาดิ้นทุรนทุรายก็เป็นไปได้นะคะ แล้วถ้ามีใครจะบอกว่าแอดอวยผู้โน่นนี่นั่น คือไม่ได้อวยนะทุกคน คือพูดความจริงทั้งนั้น แล้วแอดก็เชื่อมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าข่าวคราวการออกเดทของทั้งคู่เป็นเรื่องจริง และทั้งคู่ก็เหมาะสมกันมากๆ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้แอดเชื่อว่าแฟนๆ ของลิซ่ามากมาย ก็ต่างเปิดใจยอมรับคุณ เอฟ เอ มากขึ้น เพราะจากการแสดงความคิดเห็นแสดงให้เห็นว่ายอมใจคุณเขาที่ support และเคียงข้างลิซ่าเสมอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ในช่วงเวลาไหน อย่างตอนที่ลิซ่า collab กับ Crazy Horse เขาเองก็ support และให้กำลังใจลิซ่าทุกวัน ยิ่งไปกว่านั้นยังพาครอบครัวไป support ด้วย ทั้งที่ช่วงนั้นนะคะเพื่อนๆตรงกับสัปดาห์ของ Paris Fashion Week ที่ทางครอบครัวอาโนเขาจะยุ่งกับงาน fashion week มากๆอยู่แล้ว และงานคอนเสิร์ตการกุศลที่ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของลิซ่า คุณเขาก็บินตรงมาจากอเมริกาหลายชั่วโมง เพื่อมาให้กำลังใจลิซ่า และความ support นี้ทำให้แฟนๆบางส่วน เริ่มเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เพิ่มมากขึ้น และถึงแม้ว่าแอนตี้บางคนจะพยายามบอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นการสร้าง media play สำหรับแอด แอดไม่คิดว่าเป็นเช่นนั้นนะคะ แอดรู้สึกว่าคุณ เอฟ เอ เอง เขาให้เกียรติกับลิซ่ามากๆ และพยายาม support ลิซ่าให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะเรื่องงานของลิซ่าที่เห็นได้ชัดในปารีสแฟชั่นวีคครั้งล่าสุด ที่ลิซ่าได้ร่วมงานกับทาง LV ที่เธอเป็นแขกคนพิเศษ ร่วมนั่ง front row ชมการแสดงแฟชั่นโชว์ของหลุยส์วิตตง คือเรียกได้ว่าเป็นการปรากฏตัวในแฟชั่นวีคของลิซ่าครั้งแรก หลังจากแบรนด์เก่าของเธอจัดงานแบบปิด และงานนี้นะคะเป็นงานที่สื่อมวลชนทั่วโลกเยอะมากๆ และปฏิเสธไม่ได้ว่าลิซ่ากลายเป็น main event อย่างแท้จริง และสื่อทั่วโลกต่างชื่นชมในความทรงอิทธิพลของเธอ ซึ่งงานนี้แอดแอบสังเกตว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลก เราไม่เห็นคนในตระกูลอาโนร่วมนั่ง front row ชมการแสดงแฟชั่นโชว์ของทาง LV เลย รู้สึกว่าจะมีเพียงคุณเดลฟินที่อยู่บริเวณนั้น ซึ่งโดยปกติแล้วแบรนด์ LV เป็นแบรนด์ยอดมังกุฎของ LVMH ซึ่งทุกคนในตระกูลอาโนมักจะเข้าร่วมชมการแสดงแฟชั่นโชว์ของแบรนด์นี้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคุณเบอร์นาร์ดอาโนเอง ภรรยาของเขา หรือแม้แต่กระทั่งเหล่าบรรดาลูกๆของเขา แต่ในครั้งนี้นะคะเราแทบไม่เห็นพวกเขาเลย ทั้งที่เป็นงานครบรอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทาง LV และความรู้สึกของแอดนะคะ แอดรู้สึกว่าทางครอบครัวอาโนอยากให้สื่อโฟกัสไปที่ลิซ่าเป็นหลักกับความ Impact และ Worldwide ของเธอ ที่แม้ว่าจะมีการประกาศ ยืนยันว่าเธอจะเข้าร่วมงานเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่เธอกลับกลายเป็นศิลปินคนดังที่ทั่วโลกต่างจับตามองมากที่สุด และแน่นอนว่าเราได้เห็นข่าวคราวการเข้าร่วมปารีสแฟชั่นวีคของลิซ่ากลายเป็นไวรัลอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่มีใครพูดถึงโมเมนต์ระหว่างลิซ่ากับตระกูลอาโนในปารีสแฟชั่นวีคเลย ซึ่งแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ถ้าวันนั้นคุณ เอฟ เอ เองหรือครอบครัวอาโนนั่ง front row เพื่อชมการแสดงแฟชั่นโชว์ของ LV ด้วย สื่อน่าจะนำเสนอโมเมนต์ของลิซ่าและครอบครัวอาโนด้วยเช่นเดียวกัน แต่การที่พวกเขาไม่ปรากฏตัวทำให้งานนั้นสื่อทั่วโลกโฟกัสไปที่ลิซ่าคนเดียว จนปฏิเสธไม่ได้ว่าปารีสแฟชั่นวีคที่ผ่านมาลิซ่าคือศิลปินคนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ถ้าเทียบกับระยะเวลาภายในไม่ถึงชั่วโมง ที่ได้รับการยืนยันว่าเธอจะปรากฏตัวเข้าร่วมงาน แล้วแบบนี้จะเรียกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เป็นการสร้าง media play ได้อย่างไร นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ ภาพที่ลิซ่าลงใน ไอ จี ของเธอ นอกจากจะมีภาพที่เธอไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แล้ว ก็ยังมีภาพที่เธอใส่บิกินี่สีเหลือง ซึ่งชาวเน็ตบอกว่าเป็นแบรนด์ของคุณโยเกิร์ต แล้วดูความธรรมชาติของลิซ่าสิคะเพื่อนๆ ลิซ่าเป็นคนที่ยิ้มแล้วทำให้โลกสดใสมากๆ แอดเชื่อว่าใครที่เห็นรอยยิ้มของเธอ จะทำให้เราสามารถรับพลังงานดีๆ ที่ลิซ่าส่งออกมาได้อย่างแน่นอน ซึ่งเพื่อนๆ อย่าลืมไปกดไลค์ใน ไอ จี ให้เธอกันด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีภาพของน้องเลิฟสุดที่รักที่กลายเป็นหนุ่มปารีเซียงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชาวเน็ตโฟกัสที่เพื่อนร่วมเฟรมของน้องเลิฟด้วยนะคะ จากข้อมูลนะคะบอกว่าเป็นสุนัขของพี่ที่ขับรถให้ลิซ่าเวลาที่เธอมาปารีส ซึ่งน้องหมาสุดน่ารักมีชื่อว่าซิมบ้า และลิซ่าเนี่ยก็เอ็นดูเจ้าซิมบ้ามากๆด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เรียกรอยยิ้มให้กับแฟนๆ ในความอบอุ่นของเธอ ที่ไม่ว่าเธอจะมีงานมากมายขนาดไหน แต่ไม่เคยลืมน้องหมาสุดที่รักเลย ในขณะที่มีข่าวลือออกมาว่าลิซ่าจะปรากฏตัวเข้าร่วม เอฟ วัน Miami จี พี สองพันยี่สิบสี่ ในระหว่างวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคมนี้ด้วย หลังจากเธอปรากฏในรายชื่อของแขกผู้มีเกียรติในโหมดคนดัง โดยงานนี้ผู้วิเคราะห์ เอฟ วัน บน WeiBo ของจีน ได้โพสต์รายชื่อแขกผู้มีเกียรติที่จะเข้าร่วม เอฟ วัน Miami จี พี สองพันยี่สิบสี่ และทำให้ชาวเน็ตตกตะลึงไปตามๆกัน เมื่อมีชื่อของลิซ่าเป็นหนึ่งในแขกผู้มีเกียรติคนดังรวมอยู่ในนั้นด้วย ข้างหลังชื่อเป็นสปอนเซอร์ที่เข้าร่วมของลิซ่าจะมีวงเล็บว่า Red Bull นะคะเพื่อนๆ ซึ่งแอดก็ไม่มั่นใจว่าลิซ่าจะมาในนามของ Red Bull หรือเปล่า ก็มีคนดังมากมายหลากหลายวงการ แต่ที่ชาวเน็ตโฟกัสเป็นพิเศษ นั่นคือรายชื่อของชากิล่า นักร้องศิลปินระดับโลก ค่าย RCA Records ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับลิซ่าด้วย และเขาและเธอเพิ่งพบเจอร่วมเฟรมถ่ายรูปกันเมื่อไม่นานมานี้ ในงานโคเชล่า ตอนนี้แอดรู้แล้วนะคะเพื่อนๆว่าลิซ่าและชากิล่าเนี่ยเขาเมาเรื่องอะไรกัน แอดเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องการชื่นชอบความเร็วเหมือนๆกันแน่ๆ ซึ่งพอมีข่าวลือนี้ออกมานะคะ ก็มีชาวเน็ตตื่นเต้นมากๆ และลุ้นมากๆด้วย โดยงาน เอฟ วัน จะมีระหว่างวันที่ สองถึงห้า พฤษภาคม ก็ไม่รู้ว่าลิซ่าจะเข้าร่วมงานวันไหน ในขณะที่งาน Met Gala เองก็มีในวันที่ หก พฤษภาคม ก็ติดติดกันเลยนะคะเพื่อนๆ และคาดเดาได้ยากจริงๆ ไม่รู้ว่าลิซ่าจะปรากฏตัวที่งานไหน เพราะข่าวลือรายชื่อของเธอเนี่ยก็มีทั้งสองงานเลยนะคะ ซึ่งแอดว่าไม่ว่าเธอจะปรากฏตัวที่งานไหน ก็จะได้รับความสนใจจากสื่อทั่วโลกอย่างแน่นอน นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆชาวเน็ตได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าปกติแล้วการจัดงาน เอฟ วัน ทาง แท็ก Heuer เองจะเป็นสปอนเซอร์และพันธมิตรของทีม Oracle Red Bull Racing เมื่อหลายปีก่อน งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นภาพคู่ร่วมเฟรมของลิซ่าและคุณเฟเดริกอีกหรือไม่ คือตอนนี้เรียกได้ว่ารอลุ้นทุกเสี้ยววินาทีกับ สอง โมเมนต์งานที่อยากให้ลิซ่าได้ร่วมงานทั้งคู่ โดย เอฟ วัน ถ้าลิซ่ามาในลุคนักแข่งรถเท่ๆ cool ๆก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่อยากเห็นมากๆ ในขณะที่งาน Met Gala เอง ก็เป็นงานแฟชั่นที่ไร้ขีดจำกัดของคนดัง ซึ่งแอดเชื่อว่าหลายๆ คนก็อยากเห็นลิซ่าเข้าร่วมงาน Met Gala ด้วยแน่ๆ ซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันทุกเสี้ยววินาทีเลยนะคะเพื่อนๆ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ